โธ่ดูเรามาตรงนี้เราก็ไม่ได้มองนะคะ นึกว่ามันจะเลื่อนเดินเท่ากันค่ะ เข้ามาเพื่อ อันนี้ได้เลื่อนแล้ว แต่ก็เดินนะ จะได้ไวๆ เขามีแบบมีสวิตช์ด้วยเหรอ เฮ้ย ทุกคนเดินอย่างเร่งรีบ รีบด้วยวะ คนอินเดียนี่เดินไวจริง ตอนนี้เราก็ออกจาก Terminal 2เพื่อไป Terminal 1กันนะคะ ทุกคน Hello อินเดีย Namaste ji Namaste ji ที่เขาบอกว่ามุมไบรถติดเป็นแบบนี้นี่เอง นี่มันเวลาเที่ยงคืนกว่าบ้านเราแล้วนะ ที่นี่ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่า ที่นี่4 ทุ่มกว่ารถเยอะขนาดนี้ รถเยอะกว่ากรุงเทพอีก เมื่อกี้ดูเวลาผิดดูตอนนี้เวลา5 ทุ่ม 14 นาที เรากำลังจะ ไปที่ Terminal 1เห็นไหมเห็นป้ายไหม พี่คะทักทายกันอย่างนี้เลย นี่เสียงดังเบาๆหลอดไฟเป็นสีธงชาติของอินเดียด้วยนะ เหลืองขาวแล้วก็เขียว ลอดอุโมงค์เหรอ อ๋อไม่ใช่ อุ๊ยรถเยอะ นี่ตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่ม 15เมื่อกี้พูดผิดกะผิด แสดงว่าตอนนี้ก็คือตี 1วันแล้ว โอ้ my god ดีละ เดี๋ยวรถติดอีก รถติดเราก็จะได้ไป รถสตาร์ทไม่ติดเราก็ไม่ได้ไป เออ ไฟแดง อ๋อ แยกวัดใจ ตอนนี้เราก็มาถึง เมืองมุมไบแล้ว ดูดิ ต้นไม้บ้านเขามีสีด้วยนะไม่ใช่เขาเปิดไฟ ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่ห้องของเรา 911 นะคะ 911 ที่บ้านไม่มีแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวขอซื้อ ให้ไปเลยเฮ้ย เริ่มคุ้มค่าเงิน12,000จ่ายแล้วเนี่ย เออ ความคุ้มค่ามาแล้ว นี่เราเปิดประตูมาเราก็จะมาเจอสิ่งนี้ที่นี่นะคะ ไหนมาดูซิจะมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีน้ำมาให้นะ 4 ขวด แต่ว่าเทต้มไปแล้วขวดหนึ่ง มีแก้ว มีนี่ แล้วก็มี สิ่งนี้ น้ำตาลเทียมเนาะ น้ำตาลทรายขาวพีซอ เท่านี้ แล้วก็มี ชา อะไรชามีด้วยอุ้ย ชาก็มี หลากหลายมากมายก่ายกองมาก แบบนี้นะคะ มีกาแฟด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้อะไรเราบ้าง หมวกไหม มีดโกนอะ หวีอะ แปรงสีฟัน นั่นแหละ แล้วก็ ที่เป่าผม แล้วก็มีสบู่ มีก๊อก แล้วก็มีแก้ว มีความชอบก็มีหมอนเยอะนี่แหละ แล้วก็ปลั๊กไฟอ่ะ จากประเทศไทยสามารถใช้ได้เลยนะ ที่นอนคือแบบมีหมอน4 ใบอ่ะ เหมือนที่บ้านเลย คือชอบแหละ แล้วก็นี่ นะ ได้อยู่นะเนี่ย ดูเช้าอินเดียนะ เขาบอกว่าเมื่อคืนจริงๆแล้วหนาว เห็นคนผิงไฟด้วย ดูบรรยากาศที่เราเข้ามาเมื่อเช้านะ รปภ.จะตรวจงั้นน่ะ ตรวจหน้า ตรวจหลัง แบบนั้นเลย รถก็ติดๆเมื่อคืนน่ะ ตรงนั้นน่ะ แล้วเขาก็จะเปิดให้เราเข้า ตื้อ แล้วเราก็เข้ามา เสร็จเราก็เข้ามาเช็คอินนะ สภาพหน้าโรงแรม แล้วฝั่งโน้นคืออะไร โอ้ เอาจริงเมื่อกี้ไม่ได้มองมุมนี้เลยนะ เฮ้ย นี่คือบรรยากาศโดยรวมข้างนอกนะคะ ของที่นี่ ฉันคิดว่าได้อยู่นะ แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเขามีอะไรให้เรากิน นี่เราก็กินไปแล้ว คิดเสียว่า เสียเงินมานั่งดูคริกเก็ตละกันนะ <laughs> นั่งดูเครื่องบินด้วย เออ ได้อยู่นะ คิดเสียว่าเสียเงินมานั่งดูคริกเก็ตละกันนะ แล้วก็มานั่งดูเครื่องบินนะ นี่เท่านั้นยังไม่พอนะ แล้วก็ในขณะที่เราแปรงฟันเราก็จะดู เครื่องบินไปด้วย เครื่องบิน take off landing เราก็จะในขณะที่เราแปรงฟันนะ <laughs> ได้อยู่นะเนี่ย
बाबा तू जाने वाला है उधर।
เขาก็จะ เติมแป้งแบบ
एक अच्छा वाला big one हाँ, big one.
big one
बाकी डाल सब।
แล้วเขาก็จะใส่จานแบบนั้นที่อันทำเสร็จแล้ว
डालो चीज भी।
แล้วเขาก็จะใส่น้ำมันนะอุ้ย
Hello ma'am, good morning.
Good morning ใส่ชีสด้วยอ่ะ
मालूम नहीं
อะไรอีก นะ
Making for you.
For me? Okay. Then you want
धन्यवाद।
เหมือนเขาจะทำอะไรอีกอันนึง
तू कौन चाहिए क्या बनाता उधर?
एक तो स्टाफ था ऊपर से एक स्टाफ टैंक बनवाने,
This one ghee, right? Ghee.
Yeah.
Butter.
Yeah.
Okay.
Store का बना रहे क्या? घर का ही है। Ma'am, it's for you.
Okay, thank you. And this time same. เขาก็จะตักแบบนี้นะคะ
This is sambar, ma'am.
Sambar. This one dosa.
Dosa
Plain dosa.
and that is coconut chutney.
อืม
21. You are sitting in which table? I'll take.
बेटा नहीं, टेबल नहीं दिए।
เขาจะพาเราไปนั่งโต๊ะ โอเค ธัญวัฒน์โอเค
Sure. Where you sit? This side, that side.
อือฮึ โอเค อื
If you need anything else, let us know.
อ โอเค thank you.
Have a good day.
เราไม่โฟกัสมุมอื่นเลยนะ เราแค่สนใจมุมนี้ ก็เป็น อิดลี่นะ อันนี้อะไรนะ This is this one name.
Poha.
Of หัว
Poha, idli,
หัว อิดลี่
upma.
And upma.
Yes.
And this one.
Sevaya kheer.
Oh, Shiwaki.
Sevaya, it's so sweet, sweet.
Sweet is.
Gonda vada. Potato, this veggies is all different. It's not here. Maggi. You know this all. Omelette.
Omelette.
Puri bhaji. Bhaji and puri. Aloo paratha. Indian.
Aloo paratha.
Yeah.
Vada pav.
Vada pav. Today no vada pav. You want vada pav?
<laughs> I want to try. Okay. ขอบคุณค่ะ
Veg, you
มาซาลาใจ เอ็กมาซาลาใจ
With sugar?
Sugar. ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ไปกัน สภาพคือ มีอะไรบ้างตรงนี้ มีน้ำ มีกาแฟ มีตู้ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆ น่ารัก แต่ไม่ใช้ เราไม่กินน้ำเย็น เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะว่าเราเอาอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ดูตรงนี้ไปก่อน ดู กลัวอด กลัวอดตาย อืม อะไร ข้าวมาซอง เรามาม่ามาด้วย โอ๊ยหนักโอ๊ย ข้าวเหนียวข้าวสวยนะ จะมีอะไรอีกเรามีมาม่า มีชา โดโซ โดโซ แล้วก็อันนี้ และสิ่งที่ลืมไม่ได้เลย ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วมีอะไรอีกนี่